สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชายภูริทัศกรวงโพ ป ห้าทับหนึ่ง เลขที่สิบห้า ภูริทัศกร หมายถึง เป็นผู้เสียสละ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ วันนี้จะมาเล่านิทานชาดกเรื่องพญาไก่ป่า เมื่อครั้งหนึ่งที่พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นไก่ป่าและมีบริวารหลายร้อยตัว วันหนึ่งแมวตัวหนึ่งมักจะใช้อุบายล่อหลอกเอาไก่ป่าไปเป็นอาหารอยู่เสมอ เมื่อพญาไก่ป่ารู้จึงสั่งให้บริวารให้ไม่ไปใกล้ที่อยู่ของมัน ผ่านไปหลายวันแมวเห็นไก่มาแถวที่ตนเองอยู่จึงย่องมาหาไก่เสียเอง และได้มาเจอกับพญาไก่ป่าก็ใช้อุบายล่อหลอก แต่พญาไก่ไม่หลงกล นางแมวผิดหวังจึงหนีไปและไม่กลับมาอีกเลย